สวัสดีครับผู้ประกอบการจับจุดเทรดนะครับประจำวันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกสาม นะครับ สำหรับตลาดวันนี้นะครับก็มองว่าเป็นการพักตัวในกรอบสั้นๆนะครับอยู่เอ้ยช่วงที่นะครับอยู่ในช่วงของการพักฐานอยู่นะครับ โดยก็ยังมองว่าอาจจะ rebound กลับขึ้นไปได้นะครับทางเทคนิคนะครับโดยเมื่อวานนี้นะครับก็ดูเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ลงมาทาง หกสิบ นาทีนะครับประกอบกับ เอ็ม เอ ซี ดี เอ้ยประกอบกับ เอ็ม ซี ดี และ Modify Stochastic ก็อ่อนตัวลงมานะครับแต่ก็ยังยืนเหนือแนวรับแถว หนึ่งสามแปดห้า จุดนะครับและกลุ่มเส้น อี เอ็ม เอ ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับจึงคาดว่าจะ sideway ในกรอบ หนึ่งสามแปดห้า ถึง หนึ่งสี่สามศูนย์ จุดนะครับ โดยกลยุทธ์ก็ยังแนะยังแนะนำซื้อเก็งกำไรทางขึ้นนะครับโดยให้แนวรับแถว หนึ่งสามแปดห้า และ หนึ่งสามเจ็ดห้า จุดนะครับส่วนแนวต้านที่อยู่ที่ หนึ่งสี่สามศูนย์ และ หนึ่งสี่สี่หก จุดนะครับ หุ้นสามตัวแนะนำวันนี้ตัวแรกเป็น เอส ซี บี นะครับ ทางด้าน เอส ซี บี นะครับทางเทคนิคก็ ราคายังพักตัวเหนือแนวรับนะครับแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังเดินหน้าเหนือเส้นสัญญาณนะครับก็ซื้อเก็งกำไรในราคาปัจจุบันนะครับจากราคาพักตัวเหนือแนวรับในระยะสั้นนะครับประกอบกับ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือเส้นสัญญาณนะครับโดยขายทางกำไรแถว เก้าสิบสองจุดห้าศูนย์ บาทและ เก้าสิบหกจุดห้าศูนย์ บาทนะครับใช้จุดตัดขาดทุนระยะสั้นแถว แปดสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ บาทนะครับสำหรับ เอส ซี บี นะครับตัวที่สองนะครับเป็นตัว ของ เค ซี อี นะครับ เค ซี อี ก็ซื้อเก็งกำไรราคาปัจจุบันนะครับจากราคายังพักตัวเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยนะครับและทดสอบแนวต้านหลายครั้งนะครับประกอบกับ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือเส้นซีโน่นะครับจึงคาดว่าจะทะลุขึ้นไปได้นะครับโดยขายทางกำไรแถว ยี่สิบจุดแปดศูนย์ บาทและและ ยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ บาทนะครับใช้จุดถอยตัดขาดทุนระยะสั้นแถว สิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ บาทครับสำหรับ เค ซี อี นะครับ ตัวสุดท้ายเป็นตัว วี จี ไอ นะครับ วี จี ไอ ก็ยังแนะนำรอซื้อเก็งกำไรอยู่รอซื้อเก็งกำไรนะครับแต่หลังจากราคาปรับตัวลงมาใกล้ๆแถวแนวรับของกรอบ sideway นะครับ ระยะกลางนะครับที่ราคา เจ็ดจุดสามสามศูนย์ บาทนะครับในขณะที่ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับก็ยังอยู่ในแดนขาขึ้นอยู่นะครับโดยขายทางกำไรแถว แปดจุดศูนย์ศูนย์ และ แปดจุดสองศูนย์ บาทครับใช้จุดถอยตัดขาดทุนระยะสั้นแถว เจ็ดจุดหนึ่งห้า บาทครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนนะครับขอบคุณที่รับฟังครับสวัสดีครับ